ตอนที่มันมีอาการลมชักอะแม่บอกว่าจะไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเลยมันจะเป็นอาการเก่งนะครับแล้วก็เหมือนก,กับกตาเหลือกไปประมาณนี้นะเราไม่รู้สึกตัวเลย<ม>เราจะเหมือนการตอบสน,นองมันจะมันเหมือนมันจะหายไปเรื่อยๆจากคนถามปุ๊บตอบป,ปั๊บเงี้ยเขาก็จะตอบไม่ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับถึงจะคุยกันปกติเวลาเราอดนอนเวลาทำงานหนักคับถึงจะเป็นตื่นแล้วมันก็ไปกับรถสิล้อรถพ่วงครับมันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนครับก็อยากจะให้แม่เราหายเราหาวิธีอะไรงี้ก็เลยไปเซิร์ชใน Google พอเขากินไปต่อเนื่องสักเดือนอะไรเงี้ยมันเหมือนมันก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องดีขึ้นอ่ะก็คือตอนนั้นไม่มีอาการลมชักเลยครับก็ไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยต้องลองนะครับก็ไม่รู้จะบอกไงก็ต้องลองครับแล้วลองแล้วมันดีจากว่าเราลองมาหลายที่แล้วพอมาลองตัวนี้แล้วมันก็โอเคครับ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานแบงค์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอภูเขียวค่ะจังหวัดชายภูมิค่ะใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชักนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ชิวจะมาสัมภาษณ์ทั้งคุณแม่นะคะที่มีอาการลมชักแล้วก็ตัวคุณลูกนะคะที่เป็นคนสั่งให้คุณแม่ทานเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันค่ะว่าที่ผ่านมานะคุณแม่ไปหาหมอนะทานยาหมดไปเยอะหรือเปล่านะแล้วก็มีอาการอย่างไรบ้างแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วหลังจากที่ทานตัวบาลานอีนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสด นันตาวิริยะอายุ5 2 52นะผมพี่แนะนําตัวหน่อยจ้าครับผมสุวั์วิริยะครับเ่ลเลนชอตีครับอายุ2ีบเปีค่ะแล้วพี่ตีแล้วก็แม่นันนะคะแม่นันจ๋าขอถามหน่อยว่าแม่มีอาการลมชักเนี่ยมานานหรือยังจ๊ะก็มานานแล้วชักชักตอนตอนเป็นเด็กและแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ชักแล้วหรือไม่ไม่ชักนะคะแล้วเดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน่อยตอนที่มันมีอาการลมชักอ่ะก็คือแม่บอกว่าจะไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเลยนะคะงั้นงั้นเดี๋ยวต้องถามคนที่อยู่ใกล้ตัวตอนที่เห็นคุณแม่มีอาการลมชักเป็นยังไงบ้างคะเขาจะบ่นจะเป็นอาการเกรงครับอืเกรงแล้วก็เหมือนกับกตาเลือกไปอะไรประมาณนี้นะก็คนชักคนเกรงครับค่ะเหมือนเราเกรงขึ้นมาไม่รู้สึกตัวตอนแรกที่พี่ตีเห็นอาการของคุณแม่ที่เป็นลมชักเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นอ๋อผตกใจแล้วคนครับพี่ตีเห็นคุณแม่มีอาการลมชักบ่อยไหมจริงๆเห็นมันก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะผมเขาก็ถ้าเวลาเราอดนอนเวลาทํางานหนักหนักมันถึงจะเป็นก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่เขากิกนยาแต่ก็ไม่รู้ว่าลืมกินบ้างหรือกินตลอดอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะแต่เป็นกินยาของโรงพยาบาลรัฐ ธรรมดาครับก็บก,กินมาแต่นานแล้วอันนั้นนะคือพี่ติจะเป็นคนดูแลคุณแม่เรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคุณแม่ค่ะถามคุณแม่หน่อยว่าคุณแม่มีการนอนดึกไหมการพักผ่อนเพียงพอไหมคะตอนนี้ยังมีอาการลมชักอยู่ก็ต้องทุ่มตัต้ทุ่มแต่ตื่นแต่เช้าไงเราตื่นแต่เช้าเราตื่นแต่เช้าก่อนสัมภาษณ์แม่บอกว่าตื่นตั้งแต่ตีสองก็คือเช้ามากนะคะตีสองตีสามต้องตื่นแล้วแล้วได้กลับมานอนกลับมาพักผ่อนอีกไหมคะตื่นแล้วมันก็ไปกับรถสิบล้อรถพ่วงเนาะ มันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วครับรถมันวิ่งไปก็ก็ต้องดูไปอะไรไปครับคุณแม่ค่ะถามความรู้สึกหน่อยว่าตอนที่เรามีอาการลมชักบ่อยๆเนี่ยสภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบนะ้างเราไม่รู้สึกตัวเลยร<ต>เราแต่เหมือนการตอบสนองมันจะมันเหมือนมันจะหายไปไเรื่อยๆจากคนถามปุ๊บตอบปั๊บเงี้ยเขาก็จะตอบไม่ได้มันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับถึงจะทําความเข้าใจถึงจะคุยกันปกติถ้าตอนชักเสร็จใหม่ๆนี่คุยกันไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเหมือนสมองขาดออกซิเจนไปช่วงนั้นใช่มันอ่ใช่ใช่ครับ ทีนี้มันถึงจุดไหนคะที่พี่ตี๋แบบอ่ะไม่ไหวแล้วฉันองหาอาหารเสริมให้คุณแม่ทานหรออยากจะให้แม่เราหายเราหาวิธีอะไรเงี้ก็เลยไปเซิร์ชใน Google Google เขาก็มีตัวนี้มาเขามีให้เลือกเยอะอยู่ huh. เราก็เลยโทรหาตัวนี้ทั้งทั้งที่มีหลายแบรนด์เน่ทำไมพี่ตี๋ถึงเลือกตัวบรานอีล่ะก็ลองมาหลายอันแล้วเหมือนกันครับอ๋อแสดงว่าพี่ตี๋มีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วใช่ครับนะเราก็มีตัวเสริมอยู่แล้วอก็คืออันไหนดีๆเราก็จะสอบไปหาถาม โอ้เรียกเรียกว่าไปหลายโรงพยาบาลเลยหลายหลายหลายยครับถามถามไปเรื่อยแต่มาเจอตัวนี้แต่ตัวแทนเขาคุยดีนะตอนคุยทีแรกก็โทรไปคุยเขาเขาก็บอกรายละเอียดคุยกันนานอยู่เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแลังจากคินติดต่ออะไรประมาณนี้แล้วพี่ติใช่ไหมว่าบาลานซ์อีเนี่ยมันจะช่วยคุณแม่อาการดีขึ้นตอนนั้นมันก็ดีนะตอนนั้นนะจากปกติเหมือนถึงก็ว่าคนถ้าเราพูดพวกเขาจะตอบเราแต่เขาจะตอบแบบจะช้าหน่อยต้องคิดหน่อย แต่นี้พอเขากินไปต่อเนื่องสักเดือนเนี่ยมันเหมือนมันก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องดีขึ้นอะ่ะสั่งมาทานครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกเนะ่เป็นเซตสามกล่องครับคุณแม่ทานวรากี่ซองคะกินวันละซองกินวันละซองนะคะและประมาณกี่วันคะพี่ติแล้วก็คุณแม่ะที่รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นประมาณเดือนนะเดือนกว่าอยู่ฮะเดือนหนึ่งเนี่ยปกติต้องต้องชักแล้วไหมคะพี่ติชักอยู่แล้วครับ เดือนนึงก็ต้องมีบ้างแหละครั้งสองครั้งประมาณว่าแต่ว่าภายในเดือนนั้นพอกินบาลานีเข้าไปก็ก็รู้สึกดีครับดีดีมาตลอดแหละแต่มันมีช่วงที่ว่าขาดกินแค่นั้นเองพอมันขาดกินเราติดต่อไม่ได้เราก็เลยลองไปหาตัวอื่นไปคิดว่ามันจะมีดีกว่าแต่ไปแล้วมันก็มันก็หมดเงินไปเนาะตอนนั้นที่ทานตัวบาลานีพี่ตีบอกว่าคุณแม่อาการดีขึ้นก็คือตอนนั้นไม่มีอาการลมชักเลยครับก็ไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยแหละนะะแล้วก็ขาดช่วงไปแล้วก็พิ่งสั่งมาทานอีกอ่าพิ่งสั่งมาเมื่อเดือน แล้วก็เดี๋ยวจะทานต่อไปเรื่อยๆนะแม่เนาะ,ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้พี่ติคุณแม่เนี่ยฝากถึงคนที่เขาดูคลิปนี้หรืออยู่แล้วกันเชื่อว่ามีคนที่มีอาการลมชักเนี่ยเยอะมากแล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่เลยเผื่อเขามาเจอคลิปนี้แล้วจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะอยากเชิญชวนเขามาทานตัวปรานีต้องลองนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะบอกไงก็ต้องลองครับแล้วลองแล้วมันดีจากว่าเราลองมาหลายที่แล้วพอมาลองตัวนี้แล้วมันก็โอเคครับโอเคไหมคะแม่จ๊ะโอเคเนาะนะคะพี่สีถามว่าราคามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ผมว่ามันก็ไม่แพงนะครับก็พอดีนะสําหรับคนพื้นฐานทั่วไปค่ะเต็ม10คะแนนคุณแม่ให้ไปร้าน E กี่คะแนนดีให้10คะแนนนะครับอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีใครไปถามว่าพี่ตีคุณแม่เป็นหน้ามาหรือเปล่าเขาจ้างมาพูดหรือเปล่าพี่ตีตอบว่าอะไรดี โอ้โหผมก็มีขนาดนี้แล้วไม่ต้องมาจ้างผมแล้วครับผมไม่ได้รับอยู่แล้วครับผมไม่ใช่คนหน้าอะไรก็มีออ่มีรถธรรมดาครับไม่ได้รับจ้างอะไรอยู่แล้วครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณพี่ตีมากเลยนะคะที่เปิดใจให้เวลาอีดูแลนะคะนี้ก็เลยเอามามอบให้คุณแม่อีก3มกล่องเลยเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพคุณแม่ต่อไปอีกนานๆนะคะหวังว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเพราะว่ามีทั้งคุณแม่นะคะแล้วก็พี่ตีนะคะซึ่งเป็นลูกชายนะคะที่สางให้คุณแม่นะคะมายืนยันกับตัวเองเลยนะ และอยากจะบอกว่าไม่ใช่หน้ามมาแน่นอนนะคะสําสหรับใครนะคะที่มีอาการลมชักนะคะหรือว่าต้องการดูแลสายตานะคะระบบประสาทต,ต่างๆของร่างกายนะคะก็สามารถสั่งซื้อบรานอีได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าสารสก,กัดของเรานะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่บาลานแบรนะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะฝากแชร์ให้กับคนรอบข้างคนที่คุณรักด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะวันนี้ชิวคุณแม่นะคะแล้วก็พิธีขอตัวลาไปก่อนนะคะอะอย่าลืมบาลานอี e <c oughs> ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีคสสดีคค่่ะะวั